ควายแม่นี่ความสูงเพิ่น 144 บวกลบเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม สูง 144 บวกลบพี่น้องครับ
แม่น สถานะเพิ่นท้องอะเด้นี่ ท้องที่สอง
เป็นแม่ท้องเลยพี่น้องเด้อ
ท้องที่สองกันเจ้ากับเพชรลำโขงได้ 5 เดือนกว่า
ครับผม เป็นแม่ท้องนะครับเนาะ
แม่น
ท้องที่สองเลยพี่น้องเด้อ
แม่น
กับพ่อเพชรลำโขง
ได้ 5 เดือนกว่าเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ 5 เดือนกว่าพี่น้องครับ
โอ้ย แม่นี่แม่พี่น้อง
โอ้ย ต้องไปเลี้ยง ผู้ใดมักสายเนื้อหนัง
เปิดไว้ 59 คะแนน วัยรุ่นใจร้อน
59,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อราคาเปิดเนาะครับ
แม่น เป็นหยังข่อยก็เปิด 59 ข่อยอยากให้หมู่เจ้าไปเลี้ยงมันงาม
ครับ พุ้นน่ะ เบิ่งเอาพี่น้องครับ
โอ้ย
เป็นลูกที่สองเนาะพ่อเนาะ ในท้องเนาะ
ลูกสอง ลูกตัวแรกเป็นตัวผู้เด้อพี่น้อง ไปลุ้นเอา
เนี่ย เอาพ่อจูงย่างยาวๆ ขึ้นไปเลยครับบัดนี้นี่
สิไปลุ้นเอาว่าสิเป็นตัวผู้ตัวแม่ แต่ว่าพ่อใหญ่ไก่รับประกันท้องให้
ครับผม
บ่แม่นท้องทิพย์ท้องลม
ครับ ตัวผู้ตัวเมียนี่ก็ให้พี่น้องได้ไปลุ้นอีกเทื่อนึงเด้อครับเด้อ
เนี่ย เดียกจัดกัด เดียกกัดเพิ่นพี่น้อง หมู่ข่อยถ่ายอยู่
กับหน้าตาเลยพ่อ เอา
โอ้ย เบิ่ง
เนี่ยพี่น้องครับ เบิ่งหน้าตา
เอา ตาแต้มนั่น
ครับ ตาแต้ม
แก้มพี่น้อง เจ้ากระจ้ำนั่น
ตาแต้มแก้มจ้ำ อัตลักษณ์นี่ชัดเจนมากพี่น้อง
เบิ่ง เบิ่ง เออ ก่อน
เนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งครับผม พุ้นน่ะ ยืนเบิ่งข้างๆ พี่น้องครับพุ้น อัตลักษณ์นี่มาชัดพี่น้องครับ เขางามขนาด เบิ่งช่วงหน้าตาพี่น้องครับ
หน้าก็งาม
เนี่ย หน้าเขาครับผม เนี่ย
หมู่เจ้าว่าจังได๋
โถ่ เนี่ย เบิ่งช่วงอกพี่น้องครับ
สายเพชรอุดร
อ่องคอสองอ่องชัดเจน อกบักพร้าวนี่ใหญ่แฮงพี่น้องครับ
เอาแอบเข้ามาอีก
อกบักพร้าวนี่ใหญ่
โอ้ย ข่อยว่าอยากตบบังหูเดียกแต่เนาะ
ที่สำคัญพี่น้องครับ นี่เบิ่งกีบเล็บพี่น้องครับ
โอ้ย งามงามพี่น้อง
กีบเล็บกีบเท้านี่ดีมากพี่น้องครับ
เบิ่ง หน้าๆ บักพร้าวใหญ่ๆ
โอ้ ข้อนี่ตันปานตัวผู้เนาะพ่อเนาะ
ข้อนี่เห็นว่าจนสิใส่กระดิ่งบ่ได้
<laughs> เนี่ยพี่น้องครับ เบิ่งพุ้นน่ะ
ข้อจนว่าสิใส่กระดิ่งบ่ได้พุ้นล่ะพี่น้อง
เนี่ย เบิ่ง
ข้อปานควายผู้
ครับ เอาพ่อทวนเลยครับผม
เอาควายแม่นี่ความสูงเพิ่น 144 บวกลบเด้อ
ครับผม
สถานะเพิ่นท้องที่สองกันกับเพชรลำโขง
ครับ
เพชรลำโขงเพิ่นได้ที่หนึ่งของการประกวดอยู่พุทธมณฑลเนาะ
ครับผม นี่ก็คือเพิ่นประกวดควายอยู่ขอนแก่น
ได้ที่หนึ่ง
เพิ่นได้
ได้แชมป์ควายยักษ์
แชมป์ควายยักษ์พี่น้องครับ แม่น นี่แหละพี่น้องครับ
เอาเปิดไว้ 59 คะแนน ผู้ใดเร็วผู้นั้นได้ควายแม่นี่
ครับผม
ปันพี่ปันน้องไปเลี้ยง
59,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ เป็นราคาเปิดเนาะครับเนาะ
ปันพี่ปันน้องให้ ข่อยก็อยากให้หมู่เจ้าไปเลี้ยง
ครับผมนี่ขนาดท้อง
เอา
5 เดือนกว่าเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ซั่ว 9 เดือน 10 เดือนเนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดประตูคอกสีใหญ่ๆ ไว้พี่น้อง
เนี่ยแหละพี่น้องครับ พุ้นน่ะ เชื่องครับผม เนี่ย แล้วก็เชื่องมากพี่น้องครับ ที่สำคัญคือเชื่องมาก
เฮ้ย ควายข่อยแต่ละตัวมันต้องเชื่อง มันต้องฮู้
พี่น้องครับ เป็นควายที่ลำตัวยาวอีหลีพี่น้องครับ
ฝากผู้เฒ่าเด็กน้อยเลี้ยงไว้ เฮาก็สบายใจเฮา พุ้น
พุ้นน่ะ เอาพ่ออยู่ทางข้างเพิ่นเลยครับบัดนี้
พอไปพอมาราคากะ
พี่น้องครับ เบิ่งหน้าตาพี่น้องครับ
พอดี
หน้าตานี่ หน้าเขานี่เปิด
เป็นจั่งใดหมู่เจ้า
กว้างมากพี่น้องครับ
ท้องที่สอง
สวยครับผม
ตัวแรกเป็นตัวผู้ ไปลุ้นเอาสิเป็นตัวแม่
ครับผม
ตัวผู้เอา ให้ไปลุ้นเอา พ่อใหญ่ไก่บ่รับประกัน รับประกันแต่ท้อง
ครับผม
ผู้กับแม่ให้หมู่เจ้าไปแล้วแต่ดวงแต่สิ้นเฮา
ครับผม
เอาสาระเปิดให้ 59 คะแนนพี่น้อง
59,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ผู้ใดมักนำพ่อไก่ตัวนี้ก็โทรมาสอบถามเนาะครับเนาะ
โอ้ย ข้อแม่ ใส่กระดิ่งเกียบบ่ได้แม่พี่น้อง ข้อใหญ่คักหลาย
เอาจังใดก็มาเบิ่งตัวจริงเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ครับ เอาเบิ่งกับชุดต่อไปครับผม